ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันในการสาระต้องรู้นะครับ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับหัวข้อว่าทำไมคนยิ่งเก่งยิ่งฉลาดถึงมักจะแพ้ในตลาดนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมคนที่เก่งกว่าเราเนาะ ฉลาดกว่าเราด้วยเนาะ เราก็ยังเทรดแพ้ในตลาด พวกที่จบวิศวะมาจบหมอมาจบนู่นมาจบนี่มาเรียนสูงๆมา มักจะแพ้ในตลาดนะ แต่วันนี้ไม่ได้มาเล่าเกี่ยวกับทฤษฎีผลประโยชน์นะ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับ Behavioral Finance ที่มีคำตอบเอาไว้นานแล้วนะ เรื่องนี้คือเป็นงานวิจัยเอาไว้นานมากแล้ว เกี่ยวกับ 5 หัวข้อนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีละหัวข้อเลยพร้อมกับตัวอย่างจริงด้วยนะ มันมีตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงๆไปแล้วด้วย อันแรกคือ overconfidence นะเนาะ ก็มันน่ามันโหนกเกินไป อันนี้ก็เป็นเหมือนกันเกือบหมดนะครับ สมมุติว่าแบบเราเป็นคนที่เคยเทรดชนะมาเยอะๆแล้วติดๆกันแล้ว มันก็จะมีความมั่นใจในระดับที่ over เนาะ ที่ตินชอบเปรียบเทียบเหมือนกับว่า อาจารย์โกโจแพ้สุกุนะเนาะ อ่าฮะ เพราะประมาทอันนี้มีผลอย่างมากเลยนะครับ คนเก่งมักจะประเมินตัวเองสูงเกินจริงเนาะ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองเป็นข้อยกเว้นของตลาดว่าแบบ เอ้ย ผลกระทบนี้มันส่งผลกับตลาดอย่างเดียวฉันนี่ไม่มีผลเนาะ เหมือนของตินมีไสยเวทย้อนกลับอะไรแบบนั้นนะเนาะ สองก็คือ Confirmation Bias ก็คือข้อมูลที่คิดว่ามัน แม่นยำเนาะของเรา หรือว่ายิ่งฉลาดก็ยิ่งหาเหตุผลมายืนยันมุมมองของตัวเองได้ดีเนาะ เวลาเราไปคุยกับคนหลายๆคน ถ้าเกิดเราไปคุยกับคนไม่ค่อยเก่งเงี้ย หรือความรู้เขาน้อยกว่าเราเงี้ย เราอาจจะมี ความรู้ที่มากกว่าเอาไปหักล้าง ทำให้เราไม่ค่อยเปิดใจรับความคิดเห็นที่มันแย้งเนาะ ปกติแล้ว หลังๆมาตินจะบอกว่าของตินจะเป็นว่าตินจะรับของเขามาก่อนแม้ว่าความเห็นมันจะขัดแย้งเนาะ แล้วค่อยมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งเนาะ Loss Aversion กลัวเสียมากกว่า ตื่นเต้นกับกำไรเนาะ ก็คือคล้ายๆเหมือนโดนตลาด อันนี้ตินชอบเรียกว่าการโดนตลาดได้อะเนาะ การโดนตลาดได้ให้กดนู่นให้กดนี่ให้กดนั่นให้กดนี่ ส่วนมากมันจะมาจากการที่เราเทรดเล็กเกินไปเนาะ แล้วเราไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ volatility มาก มากพอเนาะ อ่าฮะ มันก็จะทำให้เราโดนตลาดได้ไปได้มาได้ไปได้มา หรือถ้าเกิดเป็น hedger คือ เป็น hedger คือการโดนได้ให้กดอะเนาะ คือเราไม่ได้มีแผนว่าเราอยากกดแบบนี้ แต่พอตลาดมันได้ปุ๊บเราต้องกดอะไรแบบเนี้ย อันนี้นะถึงแม้ว่าเราจะเรียนเข้าใจทฤษฎีมาแล้วเนาะ เวลา cut loss ก็มือแข็งเนาะ คล้ายๆเหมือนว่ารู้แหละ stop loss low ก่อนหน้าถึงเวลาจริงๆก็ไม่ cut เนาะ ถือจนพอร์ตพังเนาะ เพราะว่าไม่อยากแพ้แบบโดน stop loss แล้วก็อยาก กลัวว่ามันจะวก พอ กลัวว่ามันจะวกปุ๊บแล้วมันไม่วกจริงอ่ะ มันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆจริงๆแล้วอะถ้าเกิดเราเป็นคนที่ฝึกตามรู้หรือว่าการรู้เห็นตามจริงอะเนาะ เวลาพอร์ตเราอะมันโดนจุด stop loss อะพอร์ตเรามันลดไปแล้วนะ มันไม่ได้ว่าไม่ลดนะ ถ้าเกิดเรา cut แล้วมัน overlap คือเราสามารถกลับไปซื้อใหม่ได้นะ ความเป็นจริง ตินก็จะเชียร์ให้เรา cut ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดมัน ดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วค่อยกลับไปซื้อใหม่ก็ได้เนาะ แต่ตรงนี้มันอาจจะต้องแบบมีความสามารถด้านเกี่ยวกับ swing trade หรือ Elliott Wave ที่แม่นๆหน่อยนิดนึง รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ cut แล้วมันมีสิทธิ์ overlap กับเมื่อไหร่ที่ cut ปุ๊บ ไม่ cut ปุ๊บแล้วมันจะไหลลงยาวเนาะตรงนี้ Illusion of Control รู้มากก็เลยคิดว่าคุมได้เนาะอันนี้ก็คือตินก็เป็นเนาะ ฉะนั้นแล้ว เรื่องนี้ถ้าเป็นตินเองอ่ะตินจะมีวิธีแก้เรื่องที่ว่าแบบว่าเราจะมีแบบสภาวะหรือว่าสภาพคล่องส่วนเกินเอาไว้อยู่เนาะคล้ายๆเหมือนกับว่าแบบเป็นเงินก้อนนี้หรือพอร์ตก้อนนี้หรือ control แบบไม่ต้องแบบ aggressive มากอ่ะคล้ายๆเหมือนกับว่าเน้น chill เป็นหลักอ่ะบางคนคิดว่าการเทรดแบบเน้น chill เป็นหลักอ่ะมันดูเหมือนแบบ ดูเหมือนเทรดแบบตุ๊ดๆอ่ะดูเหมือนเทรดแบบป๊อดๆอะไรแบบนั้นอ่ะเอาแต่ความเป็นจริงแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนาะ เรื่องของ Illusion of Control เนาะแล้วก็ยิ่งมีข้อมูลมากเชื่อว่าตัวเองควบคุมผลลัพธ์ได้ แล้วก็เชื่อว่าตลาดคือสิ่งที่ พูดผิด มั่นใจว่าตลาดควบคุมเราควบคุม control ตลาดได้นะแต่ความเป็นจริงแล้วเราควบคุมไม่ได้เลยเนาะคล้ายๆเหมือนกับว่าทุกๆ5ปีเราอาจจะเจอแบบโควิดทีนึงหรือว่าเจอแบบทรัมป์อะไรแบบเนี้ยทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอพวกแหกพวก3 sigma 4 sigma อะไรแบบนี้ไป Emotional Hijack เนาะก็คือแบบเนี่ยโดนตลาดได้เหมือนกัน EQ สำคัญกว่า IQ เนาะตรงเนี้ยตินจะบอกว่าเวลาเขาฝึกเทรดเดอร์อะนอกจากฝึกเทรดแล้วอะส่วนมากแล้วเขาจะให้ไปฝึกวิ่งกับว่ายน้ำประกอบไปด้วยอันนี้ตินเล่าให้ฟังเพิ่มว่าทำไมตินถึงต้องมาฝึกวิ่งเนาะเพราะว่าว่ายน้ำมันอาจจะลำบากไปนิดนึงสำหรับบางคนเนาะแต่วิ่งเนี่ยมันง่ายก็คือเราออกไปวิ่งได้เลยการฝึกวิ่งเนี่ยสมมุติว่าเราฝึกวิ่งมาราธอนเนาะสมมุติเราฝึกวิ่งระยะยาวมันจะมีสภาวะที่เราต้องไปต้านเกี่ยวกับพวกสิ่งที่เราไม่ค่อยอยากทำหรือเราเหนื่อยแล้วแต่เรายังต้องก้าวไปต่อหรือเราหายใจไม่ทันแล้วเราก็ยังต้องก้าวไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นการฝึกว่า ให้เราอะ control ร่างกายของเรากับสภาพจิตใจของเราอะฝืนในสิ่งที่เราไม่ค่อยอยากทำอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้ใช้แรงมากแค่ก้าวไปเรื่อยๆแค่นั้นเองเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการฝึกปฏิบัติธรรมเนาะที่ตีชอบพูดบ่อยๆว่าฝึกตามรู้รู้เห็นตามจริงเนาะป้องกันการ bias ต่างๆนานาเนาะ อันนี้เขาบอกว่าตลาดผันผวนควบคุมไม่ได้ถ้าควบคุมไม่ได้ก็ซวยเนาะถ้าควบคุมได้ก็รอดมันเหมือนกับ เราเป็นกัปตันเรือครับเราถือพวงมาลัยเรืออยู่เงี้ยแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเรือมันเจอพายุอะกัปตันอะแม้ว่ากัปตันจะอยากจะหนีเหมือนกับคนอื่นแล้วอยากจะต้อง ไปอยู่ในที่ปลอดภัยเหมือนกับคนอื่นแล้วแต่กัปตันก็ยังต้องถือพวงมาลัยของเรือไว้อยู่เนาะ ความฉลาดไม่ช่วยอะไรเนาะถ้าเกิดใจไม่นิ่งพอเนาะอันนี้ก็ ฝึกเชียร์เลยว่าเราต้องฝึกปฏิบัติธรรมไปด้วยนะครับนั่งสมาธิเดินจงกรมนู่นนี่นั่นไปเนาะ ค่อยๆทำไป อันนี้เป็นกรณีศึกษาเนาะในระดับตำนานเลยเรื่องนี้เหมือนตินจะเกิดไม่ทันไม่ใช่เกิดไม่ทันคือเข้ามาในวงการไม่ทันเนาะคือ1998เนาะ LTCM แต่ตินเคยโดนของจริงคล้ายๆกันเนาะตอนที่ spread มันห่างแบบ-18บ้านเราอ่ะมันก็มีเหมือนกันเกี่ยวกับ เรื่องของเวลา spread มันห่างจากสภาพคล่องมันหายอะเนาะ เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับ risk management เนาะแล้วก็การใช้ leverage แล้วก็ behavioral bias แล้วก็ confidence bias คือรวมหมดมัดรวมเลย อันนี้เป็นกองที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ เพราะว่าเขาเป็นกองเทรดบอลเนาะ LTCM ก่อตั้งโดยคนนี้ โอ้ คนนี้นี่ตินเจอชื่อเขาบ่อย เมลอนชอเนี่ย เพราะว่าเขาเป็น1ใน2ของคนที่คิดค้นสูตร Black-Scholes เนาะถ้าเกิดใครแบบชาบูกด Black-Scholes หรือชาบู Black-Scholes model เหมือนตินอย่างเงี้ย ก็น่าจะเจอชื่อเขาบ่อย มันจะมีคนนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่ช่วยคิดค้นเรื่องเกี่ยวกับ Black Litterman Model ที่เขาลงชื่อว่า Black อ่ะก็เอา Black กับ Scholes ตรงนี้มาเนาะกลายเป็น Black-Scholes Model เนาะ กลยุทธ์ของ LTCM เขาใช้ arbitrage นั่นแหละเหมือนกับ ที่ติงชอบเรียกว่า calendar arbitrage เนาะ แล้วก็เน้น spread เน้นกิน spread ส่วนต่าง แต่ว่า arbitrage bond น่ะคือช่องมันแคบมากเลยมันแคบแบบมากๆเลยแล้วก็กำไรของ spread อ่ะมันตื้นแบบสุดยิ่งกว่าทุก product ที่ใช้ที่เป็น calendar arbitrage อีก แต่นี่เขาแบบพอช่องมันแคบไงเขาก็เลยใช้ leverage 25 เท่า 30 เท่าเลย โอ้โห ถือว่าแบบขั้นสุดจริงๆแต่ความเป็นจริงอ่ะเรื่องนี้ที่เขา loss ไปนะ อันนี้เดี๋ยวตีมาเล่าเสริมให้ฟัง ที่เขา loss ไปมันคือว่าพอเวลาตลาดอ่ะมันไม่มีผู้เสียหรือคนยอมจ่ายมากพออ่ะทีนี้สภาพคล่องมันจะหายเนาะ เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับ Zero Sum Game ตรงนี้นิดนึงว่าเราจะได้กำไรได้อ่ะมันมาจากการที่มันมีคนเสีย แต่ถ้าเกิดคนเสียมันไม่มีแล้วอ่ะคนเสียมันหายไปแล้วอ่ะ spread มันก็จะห่างไปแทนเนาะเพราะว่ามันจะกลายเป็นตลาด แบบไร้สภาพคล่องอย่างนี้ไปเนาะ เรื่องนี้ก็สำคัญเลยเหมือนกัน อ่าฮะฉะนั้นน่ะไม่ว่าเราจะ พอเราเทรดเก่งไปปุ๊บเนี่ยเราจะค่อยๆแบบเพิ่มไซส์ขึ้นไปทีละนิดจนเรากลายไปเป็นเจ้าใหญ่ของ market พอเรากลายไปเป็นเจ้าใหญ่ของ market อ่ะสิ่งที่ต้องระวังน่ะมันคือการ diversify เนาะคือเราจะไปอยู่กับโมเดลเดิมของเราไปเรื่อยๆตลอดอ่ะไม่ได้นะอันนี้ตินพูดไว้เลยสำหรับคนที่แบบเอ้ยพอเป็นเจ้าใหญ่เอ้ยพอแบบเทรดชนะปุ๊บฉันเพิ่มไซส์เพิ่มหลอตรับฝากเทรดนู่นนี่นั่นทีเนี้ยมันจะทำให้เราอ่ะเจอปัญหานี้ในอนาคตเนาะตอนที่เรากลายไปเป็นคนเก่งมากๆอะเนาะ อันนี้ฉากจบคือดีว่ามีเฟดมาช่วยเนาะ บทเรียนจาก LTCM เนาะ ใช้โมเดลที่แน่นอนเกินไปจริงๆแต่จริงๆบอนด์มันก็เป็นโมเดลที่ค่อนข้างแน่นอนเนาะแต่ว่าตลาดมี rare event เสมอเนาะ rare event ก็คือแบบคล้ายๆเหมือนแบบ ขอบเขตของเกิน3 ซิกมาไปที่โอกาสการเกิดมันเกิดแบบ 0.1% ของอีเวนต์อ่ะก็คือ1ในพันอ่ะ Overconfidence มาจาก Nobel Prize ลืมไปคนนี้เขาได้รางวัล Nobel Prize ด้วยเนาะความรู้ไม่เท่ากับความสามารถในการจัดการความเสี่ยงใช้ leverage สูงเกินไปเนาะ ยิ่งใช้ leverage ก็ต้องมี margin of safety การไม่มี stress test ที่เพียงพอเนาะคือจริงๆ stress test ยังไงมันก็ไม่พอตีเป็นคนที่ไม่ค่อยชาบูเกี่ยวกับการทำพวก stress test เท่าไหร่เนาะเพราะว่าพวกเนี้ยเวลาเขาใช้อะเขาก็จะตัดพวกเกี่ยวกับอีเวนต์พิเศษออกไปอะ การบริหารความเสี่ยงมันก็เลยสำคัญกว่าความแม่นยำของโมเดลเนาะทีนี้พอเราต้องการบริหารความเสี่ยงปุ๊บเนี่ยผลตอบแทนหรือ return ของพอร์ตเรามันก็จะลดลดลดลงมาเนาะจริงๆอ่ะกำไรอ่ะที่มากกว่าปกติอ่ะมันแทบจะไม่มีจริงเนาะเราจะต้องใช้กำไร based on กำไรปกติ แล้วก็ ตีนยังเป็นคนที่เชื่อในมุมของการทำ all weather มากกว่าเนาะมากกว่าที่จะ boost กำไรจากส่วนไหนส่วนหนึ่งอะเนาะ อีกกรณีหนึ่งเนาะ ที่เป็นเทรดเดอร์ที่ EQ ต่ำเนาะเทรดจนพอร์ตพังคนนี้คุ้นๆว่าไม่นานเลยนะ เหมือนจะเป็นธนาคารที่สิงคโปร์หรือว่าธนาคารที่อังกฤษเนี่ยแหละ แต่ว่าตินไม่ได้แบบไปขุดลึกมากเนาะ เจอลม คาเวลเนี่ยอ่าฮะ ใช้ Revenge Trading กันนะ เสียแทงทบเนาะคล้ายๆไมติงเกลอะคล้ายๆแบบคนอยากเอาคืนเนี่ยอ่าฮะ ปกปิดความเสี่ยงใช้ position แฝงเนาะสุดท้ายขาดทุนเนาะแล้วธนาคารเนี้ยเจ๊งยับเลยเหมือนกับตินได้ข่าวเนี้ยจริงๆอ่ะเมื่อไม่นานมานี้เท่าไหร่อ่ะ ไม่เหมือนจะอยู่ในรอบ10 ปีนี้เลย เอ๊ะหรือว่าคนดีแฮะ นิกลีสันเทรดเดอร์ของคนนี้แบงค์แบงค์เนี้ยแบงค์นี้เจ๊งเลยใช่ คนนี้มากกว่านะคนนี้อาจจะนานละ อือฮึ สร้างกำไรจากพอร์ตจริงพอตลาดเริ่มขาดทุนซ่อนบัญชีอันนี้เล่นแร่แปรธาตุแล้วอ่าฮะเทรดหนักขึ้นเพื่อเอาคืนจริงๆอ่ะอีเวนต์เนี้ยสำคัญมากเลยการเอาคืน ถ้าเกิดเป็นเทรดเดอร์บางคนอ่ะเขาสามารถจ่าย time เอาคืนได้นะ จ่าย time เอาคืนได้แต่ว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนที่ overtrade ไปตั้งแต่ต้นนะการเอาคืนมันจะต้องแบบคล้ายๆเหมือนแบบเพิ่มหลอดเพิ่มไซส์อ่ะถ้าอยากเอาคืนเร็วๆอ่ะ อันนี้ธนาคารอายุ200 ปีเจ๊งเลย ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเนาะ เทรดเดอร์ทั่วไป เวลาเทรดชนะ เริ่มต้นมันจะมีโชคช่วยเนาะเวลาเทรดแพ้อาจจะโมโหเพิ่มหลอดเพิ่มไซส์อันนี้เหมือนกันเหมือนตาม step เลยไม่ยอม stop loss เนาะ เจอดอดาวหนัก panic พอร์ตพัง overtrade EQ ต่ำมักจะเกิดจาก Emotional Hijack Emotional Hijack ก็คือมันเหมือนเรามันมีปรสิตมาควบคุมร่างกายเราอะเนาะ นี่เนาะโมโหง่าย อันนี้เราลองดูนะว่าเราเป็นหรือเปล่าเนาะโมโหง่าย เสี่ยง overtrade เนาะแล้วก็ เอาคืนเนาะ ไอสิ่งที่เรียกว่าความอยากเอาคืนเนี่ยสำคัญมากเลยนะ มือใหม่เป็นหมดตินเชื่อได้เลยอ่าฮะกลัวเสียหน้า มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ พูดว่าไงดีอะ ดูอันนี้ก็ได้เหมือนกัน เรื่องเกี่ยวกับพวกที่ชอบโชว์พอร์ต อันนี้ตินเล่าให้ฟังเลย มันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกที่ชอบโชว์พอร์ตเนาะ คือใหม่ๆอ่ะ เมื่อก่อนเนี้ยมันจะเหมือนกับคล้ายๆเทรดอะไรไปแล้วชอบโชว์พอร์ต เทรดอะไรไปแล้วชอบโชว์พอร์ต ไอ้เรื่องของการโชว์พอร์ตมันจะเป็นสัญญาณที่มันจะเพิ่มตัวนี้เข้าไปโดยตรงเลยนะ อันนี้สำคัญมากเลยตินนี่ ถ้าเกิดสมมติตินแนะนำน้องใหม่ๆได้ ห้ามโชว์พอร์ตเลยไม่ว่าจะกำไรหรือว่าขาดทุนหรืออะไรก็ตามตรงนี้เนาะถ้าเกิดไม่ได้แบบรู้จักกันสนิทกันจริงๆอะเนาะหรือว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบเทรด stable แบบสุดๆจริงๆ เรื่องนี้มันจะสำคัญมากเลยพอเวลาเรากลัวเสียหน้าปุ๊บเราจะไม่อยากทำสิ่งที่มันควรทำละ อีกอย่างมันจะส่งผลกระทบต่อการไม่กล้า cut loss เนาะดีใจเกินเหตุอันนี้ก็เหมือนกัน ดีใจเกินเหตุก็เหมือนกันเวลาตินเจอคนดีใจเกินเหตุอะ ตินจะไม่ค่อยไปร่วมดีใจกับเขานะคือคล้ายๆเหมือนจะเฉยๆไปแล้วเวลาตินน่ะรู้สึกว่าดีใจเกินเหตุอะแต่นานมาแล้วมันไม่ได้เป็นนานแล้วอะเรื่องนี้แต่แรกๆมาก็คงเป็นกันหมดอะคือตินจะค่อนข้างจะ control เรื่องเกี่ยวกับการดีใจเกินเหตุได้ดีเนาะคล้ายๆเหมือนกับว่าแบบว่าเวลาเราดีใจปุ๊บอะเราต้องคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็มี moment ที่เราจะโชคไม่เข้าข้างเนอะเพราะมันมีวันที่อยู่ดีโชคเข้าข้างเฉยเลยแล้วก็อยู่ดีโชคไม่เข้าข้างเลยเหมือนสมมุติแบบ มีเรื่องจริงเรื่องนึงเลยเดี๋ยวตินเล่าให้ฟัง เราจำวันนี้ได้ไหมวันที่ ตลาดอ่ะมันยังไม่หมดอายุ แล้วมันปิดก่อนครึ่งวันจำได้ไหม เมื่อสิ้นไตรมาสที่ผ่านมานี้เอง ตลาดอ่ะคือเหมือนกับว่าเปิดมาตอนบ่ายปุ๊บอ่ะแล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับตึกถล่มพอดีแผ่นดินไหวใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตลาดอ่ะมันก็เลยแบบ เขาเลยปิดก่อนครึ่งวันอ่ะคือคล้ายๆเปิดบ่ายสองมานิดนึงแล้วก็ปิดเลยแล้วแบบมันจะมีออเดอร์ที่ค้างรอออกช่วงการเทรดท้ายซีรีส์อยู่อ่ะ อันนี้ตีเล่าให้ฟังเลย แล้วแบบอยู่ดีตลาดมันหยุดเลยเว้ยปึ้งพอมันหยุดเสร็จปุ๊บเนี่ย ตินก็นั่งเฝ้าเว้ยว่าตลาดมันจะกลับมาเปิดอีกหรือเปล่าเพราะว่าตลาดอ่ะถ้าไม่กลับมาเปิดอ่ะมันมี position อ่ะค้างอยู่ด้านลงอ่ะเยอะมากเลยแล้วทีเนี้ย ตินรู้แล้วว่าถ้าเกิดสมมุติอ่ะซีรีส์ปัจจุบันอ่ะ มันหมดออกไปอ่ะซีรีส์ที่เหลืออยู่อ่ะมันจะค้างด้านลงค้างแบบแทงหน้าลงอยู่เยอะมากเลยทีนี้มันก็ตัดไปจริงๆแล้วทีนี้พอตลาดเปิดมาปุ๊บแล้วมันเปิดโดดลงอ่ะปืดโห เอาว่าตินบวกวินาทีแรก 150,000 อ่าฮะ แต่นี้ก็แทบไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะมีแค่เล่าให้น้องสนิทฟังอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันดีใจเกินเหตุเพราะว่าสักวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมีโชคที่มันเดี๋ยวมันก็จะมีความซวย ในระดับที่เท่ากันอ่ะเข้ามาประสบพบเจอกับชีวิตเรานั่นแหละถ้าเกิดเราจะเทรดไปอีกเป็นพันๆครั้งไปอีกเป็นหมื่นๆครั้ง เสี่ยงหรือวินัยเสี่ยงนี่เนาะที่จะคุม risk ไม่ยอมพักแม้ใจแย่ อันนี้ตินชอบบอกให้คนที่สภาพจิตใจไม่ค่อยดีให้เลิกไปก่อน เลิกไปก่อนหมายถึงเราหายจากตลาดไปก่อน พักไปก่อนสัก 3-4 เดือน เดี๋ยวพอเรา ฝึกมาใหม่แล้วมั่นใจใหม่แล้วค่อยกลับมาเทรดได้นะตินไม่ค่อยชอบให้เขาเทรดแบบตลอดตลอดเนาะ มันจะมีภาวะ burnout อยู่บ้างนิดนึงนะแล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดบ่อยไอ้เรื่องตัดสินใจผิดพลาดบ่อยอ่ะตินอ่ะจะมีวิธีที่จะชอบใช้ก็คือตินชอบไปเล่นหมากรุก เวลาตินเล่นหมากรุกเนี่ยมันจะมีสภาวะที่เราเดินดีก็คือหมายถึงเรามอง มุมมองรอบข้างอย่างรอบคอบได้เป็นอย่างดี แต่สมมติว่าสภาพอ่ะมันไม่ดีปุ๊บอ่ะ การเดินของเรามันจะแย่ทันทีเลย ตรงนี้มันของตินมันเลยมี checklist จากการที่ตินไปเล่นหมากรุกคือไปเคลียร์แป๊บนึงอ่ะรู้เลยว่าวันนี้ ตาเราอ่ะหรือการมองเห็นรอบข้างของเรามันดีหรือว่าไม่ดีเนาะแล้วมันส่งผลต่อการตัดสินใจ แบบไม่ถูกต้องเพื่อให้เราอ่ะได้รู้ว่าเฮ้ยสภาพตอนนี้เราไม่ค่อยสมบูรณ์สภาพตอนนี้เราแบบสมบูรณ์แบบ 100% หรือสภาพตอนนี้เราแบบสมบูรณ์แบบ 120% เลยอันนี้มันจะเป็นสูตรตินเนาะ แล้วก็ ไม่ยอมแพ้ก็คือคล้ายๆเหมือนกับว่า พอไม่ยอมแพ้อาจจะไปเบิ้ลไงมันส่งผลแบบ ล้อกันอ่ะ ทบต้นแล้วก็เบิ้ลต่ออะไรพวกนี้เนาะใช้ leverage เหมือนเดิม หวยมันก็ออกท่าเดิมๆอ่ะเนาะ อันนี้ตินทำเอาไว้ให้เผื่อใครจะเอารูปนี้ไปเลยเนาะ ไอ้นี่เนาะไอ้รูป checklist อันนี้ รูป checklist อันนี้เผื่อเอาไว้ให้ใช้ทุกคนเนาะเราเป็นไหมนะโมโหง่ายเมื่อขาดทุนเนาะจริงๆแล้วการโมโหง่ายเมื่อขาดทุนเนี่ยคือ เป็นคนที่ไม่เข้าใจนะว่าหนึ่งในการเสียเล็กน้อยอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะ ในทั้ง100ตาเพราะว่าเราเทรดไปครบ100ตายังไงมันก็ต้องมีเสียบ้างอยู่แล้วเนาะ คือทุกๆออเดอร์เราต่อให้เป็น hedger นะมันจะมีออเดอร์ที่มันเข้าแล้วมันชงชางอ่ะตรงนั้นมันก็คือมันจะทำให้เสียเช่นอะไรสมมติเปิดโดดเรามองว่าเปิดโดดเนี่ยครั้งนี้มันน่าจะย่อเว้ยกลายเป็นเปิดโดดแล้วไถขึ้นต่อเลยแล้วเราต้องไปแอลข้างบนอีกทีมันจะเหมือนภาวะขาดทุนนะเนาะแต่จริงๆแล้วเราต้องลืมเลยคล้ายๆมันเหมือนกับว่าทุกๆออเดอร์ที่เราจะกดไปใหม่อ่ะมันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราจากเมื่อ1วินาทีที่แล้วที่ผ่านมาต้อง reset หมดเลยเนาะ โกเซน่าอันนี้บอกไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของพวกโชว์พอร์ตไม่ดีเลยไม่ส่งผลอะไรเลยเนาะ ดีใจเกินเหตุไม่ได้กำไรอันนี้เราก็ต้อง control นะเพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะต้องมีระดับนั้นน่ะกลับเข้ามาในอีกมุมหนึ่งเนาะไม่พักแม้ใจแย่เนาะอันนี้ก็ ทดสอบดูเนาะบางคนก็มีวิธีการพักไม่เหมือนกันเช่นบางคนอาจจะไปฟังเพลงบางคนอาจจะไปนั่งสมาธิบางคนอาจจะไปฟังแบบโมซาร์ทนู่นนี่นั่นเลย แล้วก็สภาวะการไม่ยอมแพ้เนาะ จริงๆแล้วการไม่ยอมแพ้เนี่ยมันมี2มุม การไม่ยอมแพ้คือค่อยๆสู้ไปเรื่อยๆ คือถ้าเกิดของติมมันเป็น hedger เนี่ย มันเป็นแบบ hedger แบบ semi direction อ่ะ คือการไม่ยอมแพ้ก็คือการแค่ถือพวงมาลัยไว้ตรงๆ ไม่ต้องไป กระโตกกระตากมาก เพราะเดี๋ยวทางมันก็กินให้เองเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกเทรดเดอร์สายซิ่งอ่ะ การไม่ยอมแพ้อ่ะ เขาจะรีบไปหาตัวใหม่แล้วรีบแบบ ไปกดยัดตัวใหม่อ่ะ คล้ายๆแบบนั้นอ่ะ มันจะสำคัญมากเลยนะ จริงๆแล้วยิ่งเป็นเทรดเดอร์สายเล่นสั้นอ่ะ ที่เป็น day trade หรือว่าพวกซิ่งอ่ะ จริงๆจะต้องมี criteria ในการหาหุ้นอ่ะ ให้มันตรงตามมาตรฐาน คล้ายๆเหมือนกับว่าแบบเรามี checklist ประมาณ 5 อย่าง เฮ้ย volume pattern ต้องดี ทรงกราฟต้องดี ราคาทั้งชุดอยู่เหนือ EMA 89 อะไรแบบนี้ คือมันต้องมี checklist ได้ค่อนข้างดี ไม่งั้นนะ เดี๋ยวมันจะไปสู้แบบเหมือนวัดหัวก้อยอ่ะ ตลอดเลยเนาะ ตรงนี้มันจะสำคัญ สำหรับเทรดเดอร์หุ้นเนาะ โอเค เอาไว้ถ้าเกิดสมมุติใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบส่วนตัวก็ลองคอมเมนต์หรือว่าทักมาถามกันดูได้เนาะ โอเค งั้นวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ